แบตเตอรี่ เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมมีขั้วสองขั้วที่ทำให้รถคุณสตาร์ทติด ยกเว้นคุณอยู่ในหนังสยองขวัญ มันทำงานยังไง แล้วเวลาเลือกซื้อต้องดูอะไรบ้าง Sandwish Media ร่วมกับ Solite Battery จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องของแบตเตอรี่กันครับ มาเริ่มกันที่ทำไมรถถึงต้องมีแบตเตอรี่กัน หน้าที่หลักของแบตเตอรี่คือการจ่ายไฟให้ไดสตาร์ทหมุนเครื่องยนต์เพื่อสตาร์ทรถครับ การที่เครื่องยนต์จะทำงานได้ต้องใช้อากาศและน้ำมัน พอเราเปิดกุญแจเพื่อสตาร์ทรถ ไฟจากแบตเตอรี่จะทำให้ปั๊มติ๊กปั๊มน้ำมันจากถังไปรอที่เครื่องทำให้เครื่องมีน้ำมัน แล้วพอเราบิดกุญแจสตาร์ทไดสตาร์ทก็จะหมุนเครื่องทำให้ลูกสูบขยับขึ้นลง เกิดการดูดและอัดอากาศ พอเครื่องยนต์มีอากาศและน้ำมันก็จะจุดระเบิดได้ เครื่องจึงติดและเริ่มทำงานครับ แบตเตอรี่ที่นิยมใช้กันในรถยนต์จะเป็นแบบ lead acid หรือตะกั่วกรดที่มีแรงดันประมาณ 12 โวลต์ครับ การทำงานคือข้างในแบตเตอรี่จะมีแผ่นโลหะ 2 ชิ้นหลาย ๆ แผ่นอยู่ใกล้ ๆ กัน ทั้งหมดนี้จะแช่อยู่ในน้ำอิเล็กโทรไลต์ อย่างในแบตตะกั่วกรดจะใช้เลดไดออกไซด์เป็นขั้วบวก ตะกั่วเป็นขั้วลบ แผ่นโลหะทั้งสองชิ้นจะแช่อยู่ในน้ำผสมกรดซัลฟิวริก สารเคมีในแบตเตอรี่จะทำปฏิกิริยากันทำให้แผ่นโลหะทั้งสองแผ่นมีไฟฟ้าประมาณ 2 โวลต์กว่าๆ พอเอามาต่อกัน 6 เซลล์ก็จะได้ประมาณ 12 โวลต์ เกิดเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ครับ แต่ปฏิกิริยาทางเคมีในแบตเตอรี่ก็ไม่ได้อยู่ตลอดไป พอใช้ไฟในแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆ ซัลเฟตจะไปเกาะที่แผ่นโลหะ และน้ำกรดจะเจือจางลง ทำให้แบตเตอรี่จ่ายไฟได้น้อยลง จนจ่ายไฟไม่ได้เลย นั่นคือสาเหตุที่แบตเตอรี่หมดนั่นเองครับ แต่เราก็สามารถย้อนปฏิกิริยานี้ได้ด้วยการชาร์จแบตเตอรี่ครับ คือจ่ายไฟกลับเข้าไปในแบตเตอรี่ทำให้ซัลเฟตหลุดออกจากแผ่นโลหะ กลับไปผสมกับส่วนที่เหลือในน้ำกรด แบตเตอรี่ก็จะกลับมาจ่ายไฟได้แรงเหมือนเดิม มาดูที่การเลือกสเปคไฟฟ้าของแบตเตอรี่กันบ้าง สเปคทางไฟฟ้าของแบตเตอรี่หลักๆ จะมีอยู่ 2 อย่างคือ ความจุและแรงฉุดสตาร์ท หรือ CCA ก่อนจะลงรายละเอียดเรื่องแบตเตอรี่ เรามาทบทวนเรื่องไฟฟ้ากันก่อนครับ ไฟฟ้ามอต้นกับพี่แซนวิช เมื่อพูดถึงไฟฟ้าเรามักจะได้ยินคำว่าโวลต์กับแอมป์อธิบายให้เข้าใจโดยง่าย เราจะขอเทียบไฟฟ้าให้เป็นเหมือนน้ำ เริ่มจากโวลต์หรือแรงดัน เปรียบได้เหมือนกับแรงดันของน้ำ ส่วนแอมป์หรือกระแส เปรียบเหมือนปริมาณน้ำ ถ้าเราจะเอาน้ำไปหมุนกังหัน เราก็ต้องมีน้ำที่ไหลแรงและปริมาณมากพอจึงจะหมุนกังหันได้ แบตเตอรี่รถยนต์มีไฟแค่ 12 โวลต์กว่าๆ แต่จ่ายกระแสได้เยอะมากๆ ถ้าเปรียบเป็นน้ำก็เหมือนกับแม่น้ำที่ไหลช้าๆ คือมีปริมาณน้ำเยอะแต่ไหลไม่แรง เราจึงสามารถจับขั้วแบตเตอรี่รถยนต์2ขั้วได้โดยที่ไฟไม่ดูด เพราะถึงมันจะมีกระแสเยอะ แต่ก็ไม่ได้มีโวลต์หรือแรงดันไฟฟ้าพอที่จะดันกระแสไฟให้ไหลผ่านตัวเราได้เยอะจนเป็นอันตราย แต่อย่าเอาลิ้นไปเลียขั้วแบตเชียวนะครับ กลับมาที่เรื่องแบตเตอรี่ ความจุของแบตเตอรี่รถยนต์จะวัดเป็นแอมป์ชั่วโมง หรือแอมป์อาวเช่น 50 แอมป์อาวหมายถึงถ้าเราต่อแบตลูกนั้นกับของที่กินไฟ 50 แอมป์แบตจะจ่ายไฟได้ 1 ชั่วโมง ถ้าใช้ไฟน้อยกว่านั้น เช่น 25 แอมป์ก็จะใช้ได้ 2 ชั่วโมง ขนาดความจุของแบตเตอรี่ไม่ได้เกี่ยวกับกำลังในการสตาร์ท แต่จะมีผลกับระยะเวลาที่เราใช้ไฟในรถตอนที่รถไม่ได้สตาร์ท เช่น เปิดเครื่องเสียงหรือชาร์จมือถือ ซึ่งรถรุ่นใหม่ๆ มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะขึ้น และหลายๆ รุ่นมีระบบ start stop ที่จะดับเครื่องตอนที่รถติด จึงต้องใช้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้นและทนทานขึ้น เพราะต้องใช้ไฟตอนที่รถไม่ได้ติดเครื่องเยอะขึ้นครับ การเลือกซื้อแบตเตอรี่จึงต้องเลือกใช้ที่มีความจุเท่ากับหรือมากกว่าที่คู่มือกำหนด โดยเฉพาะถ้าคุณต้องการใช้ไฟเยอะตอนที่รถจอด คุณสามารถเพิ่มขนาดแบตเตอรี่ได้โดยไม่ส่งผลเสียกับรถครับ ตัวแปรที่ส่งผลต่อการสตาร์ทคือค่าแรงฉุดสตาร์ทหรือค่า CCA ย่อมาจาก Cold Cranking Ampere CCA คือกระแสสูงสุดที่แบตเตอรี่ลูกนั้นสามารถจ่ายไฟได้ 30 วินาที ที่อุณหภูมิ 0 องศาฟาเรนไฮต์โดยที่ไฟไม่ลดลงน้อยกว่า 7.2 โวลต์ ตามทันไหมครับ มาอธิบายช้าๆกันอีกรอบ เวลาที่เราบิดกุญแจสตาร์ทรถ ไดสตาร์ทจะต้องใช้กระแสไฟเยอะมากๆ เพราะต้องหมุนเครื่องยนต์จากหยุดนิ่ง จนเครื่องอัดอากาศพอจะจุดระเบิดแล้วหมุนตัวเองได้ ซึ่งเวลาใช้กระแสไฟเยอะๆ ถ้าแบตเตอรี่ไม่สามารถจ่ายกระแสได้เยอะมากพอ โวลต์ก็จะลดลง เหมือนเราพยายามเทน้ำออกจากขวดที่มีคอขวดขนาดเล็ก ทำให้ไฟไม่พอที่จะหมุนไดสตาร์ท เช่นเวลาที่เราจอดรถไว้สักพัก ไฟในแบตจะอยู่ที่ประมาณ 12.5 ถึง 13 โวลต์ พอเราบิดกุญแจสตาร์ทเครื่อง ไดสตาร์ทก็จะดึงกระแสไฟไปใช้สตาร์ทรถ ซึ่งแบตเตอรี่ที่สภาพดีๆ ก็จะจ่ายไฟได้เต็มที่ ไฟจะตกลงนิดหน่อย แต่ถ้าแบตเสื่อมแล้วไฟอาจจะตกลงไปเยอะ บางครั้งอาจจะเกือบเป็น0 โวลต์เลย ทำให้สตาร์ทไม่ติดครับ เขาเลยกำหนดว่าที่อุณหภูมิ
As you can
0 องศาฟาเรนไฮต์ เวลาสตาร์ทด้วยกระแสเท่ากับค่า CCA ไฟในแบตจะไม่ลดลงไปต่ำกว่า 7.2 โวลต์ หลังจากสตาร์ทค้างไว้ 30 วินาทีครับ เวลาเลือกแบตเตอรี่ก็ควรเลือกที่มีค่า CCA เท่ากับหรือสูงกว่าที่รถต้องการ เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามันมีกำลังสตาร์ทมากพอ และใช้งานได้นานครับ หลังจากที่สตาร์ทรถติดแล้ว ไดชาร์จก็จะชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 13.5 ถึง 14.4 โวลต์ และอุปกรณ์ทุกอย่างในรถก็จะใช้ไฟที่มาจากไดชาร์จ ยกเว้นว่ามีอุปกรณ์บางอย่างที่ต้องการใช้กระแสไฟเยอะกว่าที่ไดชาร์จจะจ่ายได้ เช่น ถ้ารถใช้พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วเราหักพวงมาลัยเร็วๆตอนขับช้าๆ หรือเราติดเครื่องเสียงกำลังสูงมากๆ แล้วเปิดลั่นถนน แต่ในกรณีใช้งานปกติ รถจะใช้ไฟจากไดชาร์จครับ คือไม่ต้องกังวลว่ารถติดๆแล้วแบตจะหมด ในรถรุ่นใหม่ๆบางรุ่น ถ้าเราวัดแบตเตอรี่แล้วเห็นว่ามีบางช่วงที่ไฟลดลงมาต่ำกว่าปกติก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ในรถบางรุ่นกล่อง ECU จะวัดการใช้ไฟของรถ ถ้าแบตเตอรี่เต็มแล้วรถไม่ได้ใช้ไฟเยอะ บางครั้งไดชาร์จก็จะหยุดชาร์จ เพื่อลดภาระของเครื่องและช่วยประหยัดน้ำมันครับ มาที่รูปทรงของแบตเตอรี่ ขนาดของแบตเตอรี่จะมีมาตรฐานของมันครับ ซึ่งก็ต้องเลือกตามขนาดที่ตรงกับรถครับ นอกจากขนาดแล้วก็ต้องดูที่ขั้วด้วยครับ คือจะมีขั้ว L และขั้ว R ซึ่งขั้วจะอยู่กันคนละฝั่ง แล้วก็จะมีขั้วจมและขั้วลอย ขั้วจมด้านบนของแบตเตอรี่จะเรียบแบบนี้ครับ ส่วนขั้วลอยจะมีขั้วโผล่ขึ้นมา ทั้งหมดนี้จะดูได้จากรหัสที่แบตเตอรี่ เช่น 40B19L คือแบต 40 แอมป์ขนาด B19 ขั้ว L ทั้งหมดนี้ถ้าดูเป็นข้อมูลจุกจิกที่จำยากก็ไม่ต้องจำหรอกครับ เอารถไปเทียบที่ร้านแบตจะง่ายที่สุด มาดูที่รูปแบบของแบตเตอรี่กันบ้าง แบตเตอรี่น้ำ แบตเตอรี่กึ่งแห้ง และแบตเตอรี่แห้ง แต่ละแบบแตกต่างกันยังไงบ้าง จำที่เราพูดไว้ตอนแรกได้ไหมครับ ที่ว่าแบตเตอรี่ประกอบไปด้วยโลหะ 2 ชนิดแช่อยู่ในน้ำกรดซัลฟิวริก ต้องจำได้แหละครับ แหมก็เพิ่งดูมานี่ พอแบตเตอรี่ถูกใช้งานไปสักพักน้ำก็จะระเหยออกไป ทำให้ส่วนผสมไม่พอดี และน้ำกรดที่เหลือไปโดนแผ่นโลหะน้อยลง ส่งผลให้แบตเตอรี่จ่ายไฟได้น้อยลง เราจึงต้องเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่เพื่อให้ส่วนผสมกลับมาพอดี นั่นคือแบตเตอรี่น้ำครับ หรือ Flooded Battery ซึ่งข้อดีคือราคาถูกและอายุการใช้งานนาน ส่วนข้อเสียคือต้องคอยตรวจเช็คน้ำ เพราะถ้าน้ำไม่พอจะทำให้แบตเตอรี่เสียหายได้ ว่าแต่สมัยนี้แบตเตอรี่ไม่เห็นต้องเติมน้ำเลยนี่ นั่นคือแบตเตอรี่กึ่งแห้งและแบตเตอรี่แห้งครับ แบตเตอรี่กึ่งแห้งหรือ maintenance free battery ก็คือแบตเตอรี่น้ำนั่นแหละครับ แต่เขาเติมน้ำมาจากโรงงาน และฝาเติมน้ำปิดสนิททำให้น้ำระเหยยากขึ้น แต่ก็ยังมีรูเติมน้ำกลั่นอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะมีสติกเกอร์ปิดทับไว้ แบตเตอรี่แบบนี้ใช้ไปนานๆก็ต้องคอยสังเกตน้ำเหมือนกันครับ เช่นดูที่ตาแมวด้านบนของแบตเตอรี่ หรือเปิดฝาดูทุกๆ 6 เดือน เพราะถ้าน้ำแห้งแบตเตอรี่ก็จะเสื่อมสภาพได้เหมือนกัน ส่วนแบตเตอรี่แห้งหรือ Seal Maintenance Free Battery ก็ยังมีน้ำอยู่ข้างในเหมือนกัน แต่จะเติมมาจากโรงงานและใช้ฝาปิดตาย ไม่มีรูสำหรับเติมน้ำ และมีเทคโนโลยีที่ทำให้น้ำระเหยยากขึ้น จึงไม่ต้องเติมน้ำอยู่ตลอดอายุการใช้งานครับ ยกตัวอย่างเช่น แบตเตอรี่รุ่น CMF ของ Solite ซึ่งจะมีส่วนผสมของแคลเซียมในแผ่นโลหะ และรุ่น UMF ซึ่งจะมี Premium Silver Technology ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บประจุไฟ มีขั้วแบตเตอรี่แบบฐานหมุนจีบกับฝาปิด2ชั้น เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำกรดครับ ในรถรุ่นเก่าแบตเตอรี่จะมีแค่หน้าที่สตาร์ทรถครับ แต่ในรถรุ่นใหม่ๆ รถต้องใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้น เพราะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะขึ้น และอุปกรณ์เหล่านั้นจะทำงานตั้งแต่ก่อนสตาร์ทรถครับ เช่น เบาะปรับไฟฟ้าที่ปรับตามคนขับ ไฟในห้องโดยสารและไฟ Daytime Running กล่องควบคุมระบบต่างๆ ระบบเครื่องเสียงที่กำลังเยอะขึ้น รวมไปถึงไดสตาร์ท ซึ่งในรถที่มีระบบ start stop ไดสตาร์ทจะต้องทำงานบ่อยๆ รถรุ่นใหม่ๆ จึงต้องการแบตเตอรี่ที่มีความทนทานมากขึ้น จึงมีแบตเตอรี่แห้งหลายรูปแบบเพื่อให้เหมาะสมกับรถรุ่นนั้นครับ รถที่มีระบบ Start Stop ก็แนะนำให้ใช้แบตเตอรี่แบบ EFB หรือ Enhanced Flooded Battery เป็นแบตเตอรี่ที่ออกแบบและทดสอบมาเพื่อรถที่มีระบบ Start Stop เพราะทนการดึงไฟแล้วชาร์จไฟจากการสตาร์ทและดับเครื่องบ่อยๆ สำหรับแบตเตอรี่โซไลท์รุ่น EFB จะมีแผ่นโลหะที่หนากว่าทำให้ทนต่อการดึงกระแสไฟตอนสตาร์ทได้ดีกว่าแบตเตอรี่แบบทั่วไปถึง 1.5 เท่าครับ แบตเตอรี่แห้งที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดในตอนนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้เทคโนโลยี AGM หรือ Absorb Glass Mat ซึ่งทางโซไลท์ก็มีเหมือนกันครับ แบตเตอรี่ AGM จะต่างจากแบตทั่วๆไป ตรงที่น้ำกรดในแบตเตอรี่จะถูกซึมซับอยู่ในใยแก้วครับทำให้มันไม่หกออกมาถ้าแบตเตอรี่เกิดความเสียหาย การที่น้ำกรดอยู่ในใยแก้วยังทำให้มันสามารถสัมผัสกับแผ่นโลหะได้ดีกว่า เพราะแผ่นใยแก้วจะแนบอยู่กับแผ่นโลหะตลอด ไม่ไหลไปมาเหมือนแบตเตอรี่ที่ใช้น้ำกรดทั่วไป การที่แผ่นโลหะถูกกดอยู่กับใยแก้วทำให้แผ่นโลหะไม่จำเป็นต้องแข็งแรงเท่ากับแผ่นโลหะที่แช่อยู่ในน้ำกรดทำให้มันไม่จำเป็นต้องมีส่วนผสมเพื่อเพิ่มความแข็งแรง จึงใช้ตะกั่วที่บริสุทธิ์ได้กว่าแบตเตอรี่ทั่วไปทำให้มันจ่ายไฟและชาร์จไฟได้ดีกว่า เหมาะกับรถที่ใช้ไฟเยอะ และรถที่มีระบบ Start Stop และมีอายุการใช้งานมากกว่า 4 ปี แบตเตอรี่ AGM จึงเป็นแบตที่ผู้ผลิตรถหรูๆหลายค่าย เช่น Benz BM Porsche Audi เลือกใช้ ใครเอารถไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ศูนย์แล้วสงสัยว่าทำไมแบตถึงราคาแพงจัง นั่นก็เพราะเป็นแบตแบบ AGM นี่แหละครับ แล้วทำไมในหนังสยองขวัญรถถึงชอบสตาร์ทไม่ติดตอนกำลังหนีอ่ะ นั่นเพราะเขาไม่ได้ใช้แบตเตอรี่โซไลท์ยังไงล่ะครับ แล้วโซไลท์เขาเป็นใครล่ะเห็นพูดมาหลายรอบแล้ว ฮุนไดซังวูโซไลท์เป็นบริษัทแบตเตอรี่อันดับหนึ่งของเกาหลี เริ่มผลิตแบตเตอรี่มาตั้งแต่ปี 1979 และมีความเชี่ยวชาญด้านแบตเตอรี่แบบแห้ง มีแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ในไทยหลากหลายรุ่น สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ solitebatteryth.com หรือเพจ Facebook ตามนี้ครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลย สำหรับตอนนี้ก็ขอสรุปว่า เลือกแบตเตอรี่ที่มีความจุและค่า CCA เหมาะสมกับรถ เลือกขั้วแบตและขนาดของแบตเตอรี่ให้ถูกต้อง สำหรับแบตเตอรี่น้ำและกึ่งแห้ง ต้องคอยตรวจสอบระดับน้ำกลั่น และเติมน้ำถ้าน้ำกลั่นลดลง ถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แล้วอย่าลืม Subscribe จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี